ป้องกันตัวไว้โอ้
โอ้
บวกลูกนี้ครับ
โอ้ย
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
ไปเลยครับก้องแซมโบ้นี้ดูดีเลยครับแม่ดูเป็นมวยดูครับเกลือจิ้มโอกหาจังหวะเอาคือกระโดดเข้าไปฤาษีบทยาครับแม่เอา
ยังตั้งรับเหมือนเดิมครับโอ้โหดีครับ
โอ้โห
ถีบซ้ายเกี่ยวแล้วโอ้ นี่ก็สวยงามครับ
ด้วยอาวุธศิลปะแม่ไม้ Muay Thai เอ้าแม่มีหยอกล้อไปทีนะครับ
เข้ามาสลับแค่เข่าลอยโอ้โหตามด้วยศอกเอาดู
ป้องกันตัวไว้โอ้
โอ้
บวกลูกนี้ครับ
โอ้ย
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
ไปเล
เรียบร้อย
ย
แล้วครับ ดูครับ นี่ครับศอกขวาครับซ้ายอีกทีครับช็อตนี้แหละครับ
โอ
โอ้้นี่ครับอีกทีครับอองตวน
นี่ฮะสวยงามครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกเป็นนักชกที่เลือกออกครับแต่ว่าออกทีนี้ต้องบอกว่าแม่นยำและหนักจริงๆครับแม่วันนี้ถือว่าทำได้ดีครับนี่ฮะศอกทับมาลาขึ้นมาสวยงามครับลูกนี้
ยก2ครับ2นาที35วินาทีนะครับแก้ไขข้อมูลครับ ใช้เวลาไป2นาที35 วินาทีครับแม่นิดเดียวจะหมดยกนี้แล้วครับ
โอ้โห
ศอกครับอาวุธ Muay Thai ขวา
We have a winner by way of knockout, red corner, Sajad Winam Muay Thai.
แสดงความยินดี